พี่น้อง หม้อฟดแล้วจ้า สุกแล้วจ้า เห็นบ่ หม้อสุกแล้ว บัดทีนี้แม่ทุ่งสิเอาผักอีตู่ใส่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้ออีกแล้วจ้า กับแม่ทุ่งขวัญใจจ้า พี่น้องขาเบิ่ง บักอึจ้า บักอึกำลังสิเป็นจ่อดอกจ่อหน่วยจ้า เบิ่ง งามคัก พุ้นน่ะ งามคักพี่น้อง เบิ่ง แม่ทุ่งสิหาแนวกินแลงจ้า มาชมสวนเบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง บักบวบ พี่น้อง บักบวบหน่วยใหญ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย พุ้น บักบวบใหญ่คักจ้า เดี๋ยวแม่ทุ่งสิไปแกงใส่กบ ไปแกงใส่กบสู่กินพี่น้อง บักบวบหน่วยบักใหญ่เลย โอ้โห หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ บักใหญ่เลย พี่น้อง นี่กำลังเป็นหน่วยน้อยจ้ะ หลายเลยพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสวนเฮามีหยังแหน่ นี่บักบวบ เบิ่งเคียกำลังงามพี่น้อง บวบเต็มเลยจ้ะ อันนี้หมากฟักจ้ะ หมากฟักหรือหมากโตน พี่น้อง พี่งามคักพี่น้อง เบิ่ง งามคัก บักบวบหอมจ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิแกงใส่อีตา สู่อีตากิน แกงใส่กบจ้ะ งามคัก งามงามพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หอมๆ มาชมสวนงามคักแน่พุ้น ไป น้องแม่ทุ่งสิเข้ามาเก็บบักบวบจ้ะ อยู่ในพี่น้องจ๋า ในคักจ้ะ บักบวบเฮางามคัก อันนี้ นี่เป็นบักบวบเหลี่ยมเลยจ้ะ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมจ้า สิไปแกงใส่กบ มันอยู่ในจ้ะ ต้องค่อยๆปิด นี่จ้ะ ไปซ้ำนะพี่น้อง เบิ่งงามคัก เบิ่งต้นบักหุ่งเลยจ้ะ อย่างงามคัก เกิดงามกัน เดี๋ยวสิออกไปก่อนพี่น้อง ออกไปก่อน พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวซ้ำมา ซ้ำนี่ก็แกงกินบ่หมดจ้ะ มันหน่วยใหญ่ซื่อเด้อค่ะพี่น้อง อ่อนๆหนึ่ง เนี่ย อ่อนๆหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องสิเก็บเบิ่ง อ่อนๆ เบิ่งนี่ อ่อนหนึ่งจ้ะ อีกหมู่หนึ่ง รอมันใหญ่จักหน่อยจ้ะ อ่อนๆหนึ่ง
เดี๋ยวมาอัปเดตเลยจ้า
ไป เอาแกงกินแลง มื้อนี้แม่ทุ่งมาแต่ตลาดจ้ะ ได้แนวกินมา น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้เหรอ ได้บักพริกดิบมาจ้ะ แวะไปซื้อกบมาพร้อม ซื้อกบมาพร้อม ผักอีตู่จ้ะ กับบักเขือพี่น้องงามคัก อันนี้แวะเบิ่งนาจ้ะ แม่ทุ่งแวะเบิ่งนา ข้าวงามงาม ข้าวงามค่ะพี่น้อง ได้แวะเอาผักกระถินอยู่หัวนาค่ะ ถืกกันพี่น้องกับบักเขือกับป่นกับกบเอฟเอฟจ้า เบิ่ง ตบไงเลย เมนูอย่างมื้ออื่นเช้าค่ะกับมื้อแลง กบตบไงพี่น้อง ไป ตามเพจได้กินกันเลยจ้า มาเด้อ พี่น้อง มื้อนี้แม่ทุ่งสิเฮ็ดแนวกินจ้า สิอ่อมกบ ใส่บักบวบจ้า นี่บักบวบหน่วยใหญ่ๆ อ่อนดีค่ะพี่น้อง บ่แก่เด้อค่ะ เบิ่งอ่อนๆ บวบบ้านมันหวานพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกธรรมชาติอีหลีเลย ปลูกจั่งใดก็ได้กิน ดินมันงามจ้ะ ข้างเฮือนแม่ทุ่งดินมันงาม ปลูกผักอิหยังก็งาม แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ มันงาม ไป มาเลย เดี๋ยวแม่ทุ่งเอาผักอีตู่ไปนำ นี่ค่ะ วิธีเฮ็ด แม่ทุ่งตำเครื่องค่ะ เอาบักพริก ตะไคร้ หัวไชเท้า ใบบักกูดใส่ มาปรุงรสจ้ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาจ้ะ เพื่อความสุก เราต้องคั่วกบให้มันหอมๆ มาก่อนค่ะ กบมันสุกแล้วก็มาเอาบักบวบใส่จ้ะพี่น้อง ใส่บักบวบลงไปจ้ะ บักบวบคนเข้าหากัน บัดนี้ก็ปิดฝาไว้จ้ะ ให้มันฟดบุกๆๆ ให้มันบักบวบมันสุกก่อน ให้มันเข้าเนื้อก่อนจ้ะ แล้วก็เราปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ ในขวดตอนนี้เราก็มาเด็ดใบผักอีตู่ไว้จ้ะ กะว่าเราซิมแล้วแล้ว เราก็ถิ่มบึบลงไปก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เด็ดผักอีตู่ไว้ก่อน ผักอีตู่ไว้จ้ะ ถิ่มใส่เตา หอมๆ พี่น้อง หม้อฟดแล้วจ้า สุกแล้วจ้า เห็นบ่ หม้อสุกแล้ว บัดทีนี้แม่ทุ่งสิเอาผักอีตู่ใส่จ้ะ ถิ่มผักอีตู่ใส่ นี่ค่ะ คนแล้วพี่น้อง มันจะแซ่บบ่จ้ะ กบพี่น้อง กบดากใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มันจะแซ่บคักจ้ะ คนแล้วจ้า แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ไป เดี๋ยวแม่ทุ่งขอซิมเบิ่งก่อนค่ะ มันแซ่บบ่ ขอซิมเบิ่งก่อน มันฮ้อน ซิมหลายบ่ได้ แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า มากินนำกันเด้อ เฮาก็ปิดฝา ปิดแก๊สค่ะ ไปหาข้าวกินกันเลยจ้า จ้า มา ตามมาเลย กินข้าวจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว พี่น้อง สุกแล้ว อ่อมกบจ้ะ แซ่บแซ่บ เบิ่งแหน่ อายทวนๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ จะแซ่บคักจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ เบิ่งพี่น้อง มันจะแซ่บบ่ หม้อหนึ่งเอาโลดพี่น้อง หลายเลย หลายเลยจ้า มาพี่น้องมากินนำกันจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จากกล่องแง่เลย เบิ่ง สุกแล้วค่ะ อ่อมกบใส่บักบวบจ้า บักบวบหอม เบิ่งพี่น้อง อายทวนๆ อยู่ ฮ้อนคัก อายทวนๆ มากินนำกันเลยจ้า เป่าก่อนค่ะ มันฮ้อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ หวานจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกันคัก แซ่บๆ พี่น้อง คลิปนี้แม่ทุ่งก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากติดตาม กดแชร์ กดติดตามให้แม่ทุ่งด้วยจ้า กดหัวใจแม่ทุ่งขวัญใจ KK KUNHONG น้องฝ้ายขวัญฤทัย กินเที่ยวเล่นตามสไตล์ KK KUNHONG จ้า คลิปนี้จะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ